เอาหยุดเวลา เฮ้ยผมมีโอกาสโดนเนี่ยเพราะว่าผมอยู่คนเดียว นั่นไงเปิดประตูเข้ามา เปิดประตูเข้ามา ใคร เอาชะมอนไปเฉยเลย เฮ้ยใช่ป่าวะใช่ชะมอนวะ คิวเมงแล้ววะ อยากเป็น dio บ้างอะ อยากเป็น dio โจทาโร่ เฮ้ยกุญแจน่ารักดีว่ะเป็น กุญแจพวงกุญแจซอมบี้นะฮะ เอ้าอะไรวะเนี่ย ทำไมมันยากจังวะ ขึ้นมาลงโอ้โหซิกแซกเหลือเกินนะ ทีนี้เราไปห้องออฟฟิศก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะไป แล้วก็ไล่เลยไล่เลยว่ามันอยู่ฝั่งขวาหมดเลย เฮ้ยมีคนตายว่ะสีสีม่วงว่ะ สีม่วงตายว่ะครับ สีม่วง สีม่วงตายครับอยู่ไหนครับ แถวนี้ไม่น่ามี อ้าวชิบหายแล้วหยุดหยุดเวลา นั่นไง อ่า หยุดเวลาว่ะ สีม่วงตายนะ ตอนนี้คือเราไม่รู้เลยเลยว่า ทางไหนคือไปทางไหนบ้าง ผมไล่ไปทางนู้นข้างบน ถ้าสีม่วงจะตายมันน่าจะตายตรงไหนวะครับ หนึ่ง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ห้องตรงนี้ไม่มี ไม่มีใช่ไหม ไม่มีแหละ มีเปล่าวะ หยุดอีกแล้ววะ โอ้ my god ใคร dio บ่อยจังวะเนี่ยแต่ผมอยู่คนเดียวตลอดนะตอนนี้คือสีม่วงตายตอนนี้ผมหาศพไม่เจอ <coughs> ต้องไล่หาศพก่อน นะฮะ โอเคได้ละ Waiting for Oppa โอเค เฮ้ยโอป้ามันเสร็จพอดีเว้ย ผมพูดให้โอป้าเลยแล้วอย่างเงี้ยโอป้าต้องน่าจะพูดให้ผมได้ เอ้าอยู่เวลา ชิป ตรงนี้เลยเหรอ บ้าจริง โอป้าปางผม โอเคผมเสร็จหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้คือ มันไม่เห็นใครเลยเว้ย เฮ้ย
เต็มเต็ม
โอ้โห
เต็มเต็มเลย
ใครพี่
ใครครับ
พี่โยนมาเลยใครคนหนึ่ง
พี่ป๊อป
ฆ่าเยอะเกินไปแล้ว
ปางเต็มเต็มเลย
พี่ป๊อป พี่ป๊อปเข้ามาพี่ป๊อปฆ่าคนทำไม
ปางกดผิดใช่ไหม
หนูไม่ได้กดผิดพี่ พี่เป็นคนทำ พี่ออกมาจากห้องไฟแล้วในห้องไฟมีศพ
แล้วแต่
เอาแล้วไง
แล้วแต่เลย
<laughs> ป๊อปมันขำอย่างเงี้ย
โอ้แล้วแต่เลยคือผมอะกำลังจะเข้าไปเว้ยแล้วปางกำลังกดไปกำลังจะกดแน่ๆแล้วแบบกดผิดไปทันไปฆ่าแป้ง
ไม่หนูไม่ได้ทำ
อ้าว
ใครกันแน่วะเนี่ย
โอป้านะพี่พี่หนูอยู่กับพี่ตลอดนะเว้ย
เดี๋ยว อะไรวะเนี่ยนะ ผมจะไม่หูเบาเดี๋ยวก่อน
ผมก็จะไม่หูเบา
โอป้าคุณคุณ
ตอนนี้ผม
คือ
คุณบทใครเดี๋ยวก่อน
ตายไปสามแล้ว
ตอนนั้นน่ะ ผมอะต่อคิวโอป้าโอป้าสแกนตัวซึ่งผมพูดไม่ได้ว่าโอป้าแม่งคนบริสุทธิ์แล้วผมก็สแกนต่อ
หนูก็ฟีดอยู่กับพี่
แล้วตอนผมสแกนเสร็จมีคนหยุดเวลาตอนนั้นแล้วไอไอสมณีมก็ยืนอยู่ข้างๆผม
ผมผมผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อคุณหรอกไอ้พวกจับคู่เนี่ยมันอาจจะเป็นฆาตกร
ป้า
double ก็ได้
ไม่เขาสแกนกันอยู่เพราะเขาฟีดตอนที่มันแข็ง
ป้าคนดีใช่ป่ะ
ใช่
อ่ะตอนไม่ได้เดินก็ไม่ได้เดิน
ผมสแกนแล้วมันฟีดฟีดคาเครื่องสแกนเลย แล้ว
ผมอ่ะผมอ่ะอยู่ในห้องกล้องบ่อยมาก
อ่ะฮะ
แล้วผมมาเห็นป๊อปเป็นคนแก้ไฟ
อืม
อ่า
ครั้งหนึ่งนะรอบหนึ่ง
เฮ้ยพี่ชาโม่
มาเซอร์อยู่ไหนก่อนดีกว่ามาเซอร์อยู่ไหน
อันเนี้ย อันอันเนี้ยคือแต่ว่าในห้องตอนนั้นน่ะไม่มีศพ อันเนี้ยรอบหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าไอ้ที่มีศพเนี่ยรอบไหน
อ่า
เจอยู่ไหนเจอยู่ไหน
ผมอยู่ในห้องกำลังส่องกำลังส่องชีพจรอยู่ผมคิดว่าแม่งแบบตายเยอะแน่เพราะว่าแบบผมไม่ได้
ผมผมเจอม่วงตายตั้งแต่ต้นเกมเลยแต่ผมหาไม่เจอว่าอยู่ไหน
แทบไม่ได้กระดิกเลย
พี่เจเจ๊แป้งตายนานยัง
โอ้ตั้งแต่หยุดเวลาครั้งแรกอะ
เอองั้นหนูก็ไม่ได้ทำเพราะหนูอยู่กับพี่ปา
ก่อนก่อนก่อนหยุดเวลาสีม่วงตายแล้วนะ
ไหม
อ้าวแล้วแล้วปางบอกว่าเห็นพี่ฆ่าต่อหน้าต่อตา
ถ้าพี่บอยหนูอ่ะ
อ้าว อ้าว
ไม่ใช่อ้าวแล้วปางเห็นศพใครถ้าอย่างนั้นอ่ะ
หนูว่ามันขึ้น report แต่ไฟมันยังไม่เปิดหนูไม่เห็นศพ
เอ้า
ชิบหายละ
ปางปางกดผิด
หนูไม่ได้กดผิดทุกคน
ยังไงดี
ทุกคน หนูไม่ได้ทำ
อะไรวะเนี่ย เอ้าแมปอยู่ไหนวะเนี่ย ทางไหนคือแมปอู้หลง เราต้องไปแก้ไฟก่อน แก้ไฟโอเค นั่นไง ชาโมกับป๊อปอะผมว่า
ยูฮู
หน้า
บอกแล้ว
คือคือทำไมไม่เชื่อไอ้ปากันวะ
ก่อนเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เจเจกับพี่ไม้ก็โหวตปางเหรอ
ไม่ผมโหวตป๊อป
โอ้ยพี่ป๊อปป้าเนียน
ผมโหวตปลาง
ทัชชี
มากอ่ะมันแบบอย่างนี้อีกแล้วอ่ะแล้วไอ้ปางเจ๊บอกเลยนะปางที่ปางโดนโหวตเพราะปางอ่ะเผลอหัวเราะออกมาถ้าปางไม่หัวเราะคือแบบ
่
ไม่เป็นอ่ะ
ไม่คือหนูหนูหัวเราะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าหนูว่าอยู่กับโปป้าทัชชี่ตลอดแล้วหนูคิด
ผม ผมไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยว่ะ
ใช่แล้วแล้วแล้วโอป้ามันลั่นไปโหวตปางไง
ว่าเขาอะจะเชื่อหนู แล้วพี่ไม่เชื่อหนูอะ
ทัช
คือ
พี่
ทัชชี่ลั่นกระโดดโหวตก่อนเลย
มือมือก็เร็วเกิน
โยป้าโยป้านั่นเป็นปะเนี่ย
ผมเชื่อคนง่าย
เขาให้เขาให้เขาให้โหวตคนที่คนที่เป็นนะโอป้าไม่ใช่โหวตคนที่ไม่เป็น
คนเลยอะพี่ใครชื่อแรกขึ้นมาปุ๊บพี่โหวตก่อนเลย
ผม ผมจะบอกว่า
แต่พี่ป๊อปทุกคนแป้งจะเล่าวีรกรรมของพี่ป๊อปให้ฟัง
ผมไม่ได้ฆ่าสักศพ
อ่า
เมื่อกี้เว้ยแป้งโดนพี่ป๊อปฆ่าในห้องไฟ
อ่าฮะ
พอเข้าไปไฟปิดหมดทุกดอกเลย
อืม
คือเหมือนแบบรอเปิดอะแล้วเหมือน
ป๊อปเป็นคนปิด
ใช่
แบบโอ้โหมาถึงป๊าบมันโหวตปึ๊บเลย
มันมันมีเทคนิคมันมีเทคนิคว่าเราอ่ะหยุดเวลาโดยที่ไม่มีใครอยู่กับเราอ่ะแล้วเราก็
ไอ้ชั่ว
warp ไป แล้วฆ่าแล้วเราก็ค่อย warp กลับมาอีกทีหนึ่ง
ขอสักดอกดิวะ crewmate แล้ว crewmate รัวๆอะไรบ้าหรือเปล่าเนี่ย ไอตอนนี้มีพลัง power up เนี่ยอยากเป็นเหลือเกิน ฆาตกร ดูมีพลังดิ ไป ดูมีพลัง ตอนเริ่มแรกเนี่ยครับเรา ทางฝั่งฆาตกรเนี่ยจะมี cooldown หลายวินาทีอยู่ ไปแล้ว เข้าดิ เอ้ยเอาว่ะ อ้าโอเค ยังยังก่อนยังก่อนยังไม่ทำยังไม่ทำ <laughs> มีการสแกน <laughs> ต่อ skill สแกนกัน เอ้ยยังไม่ทำเรานัดนัดนัดกันเจไปแล้วนัดกันเจไปแล้วเฮ้ยตรงไหนวะอ๋อกูตัวนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด สิบโอป้าเดินผ่านไปวะ เฮ้ยชิบหายละ ตรงเนี้ยต้อง double ถึงจะฆ่าได้ ถ้าแม่งไม่เบิ้ลเนี่ยผมรู้เลยนะ โหแล้วไฟดับอีก บ้าเปล่าวะเนี่ย ขยับเออ ไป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 เดี๋ยวผมไปเช็คชีพจรก่อนดีกว่าโอป้าอยู่กับผมด้วย เฮ้ย อุ้ยหยุดอีกแล้วอ่ะ ตอนนี้อยู่หนึ่งสองสามสี่มีโอป้ามาเซอร์สมนี แล้วก็ผม เขียวเหลืองฟ้าแดง เขียวเหลืองฟ้าแดงยังไม่มีใครไอ้นั่นทั้งนั้น แกงนี้ไม่น่าใช่แล้วว่ะ เอาจริง ชมพูตาย ชมพูตายว่ะชมพูตายว่ะ เขียวเหลืองฟ้าแดง
เฮ้ย
อะอะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ผมเห็นโอป้าเดินอ่ะตอนผมโดน ฟีด
ตอนไหนนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ไม่แต่มันอาจจะแหลกหรือเปล่าวะ
แต่โอป้ามันอยู่กับผมตอนฟีดนะ
เอออยู่กับผมอยู่กับผม
เดี๋ยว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 
เมื่อกี้ ผมอยู่กับสีแดงสีเขียว
ผมผมท่องอยู่ว่ามีเขียวเหลืองฟ้าแดงก็คือสสมณี
ไม่ใช่แต่ฟังผมก่อนดิ ฟังผมก่อนคือเมื่อกี้ผมอยู่ในในห้องไอ้ดูชีพจร
อ่า
ผมมาดูชีพจรแล้วผมเห็นอ่ะมันมีคนนึงโดนจัดการ
อืม
เออ นั่นแหละแล้วผมก็เลยเดินเดิน
สีชมพูไหม
ใช่สิ
เฮ้ย
ใช่สิ
ผมมีผมมีข้อมูลพี่ผมมีข้อมูล
อะไรอะไรอะไร
ผมอ่ะต่อคิวสแกนกับพี่ไม้
ใช่
แสดงว่าผมกับพี่ไม้อ่ะปลอดภัยแน่
แล้วเราพวกผมก็ยังไม่สแกนกันนะ <laughs> ผมปล่อย quest อยู่
อ่า
เฮ้ยคุณอาจจะ
ผมค่อนข้างมั่นใจ
อันอันนี้ผมไม่รู้แต่ว่า
ผมทำไม่ต่อคิวกับเจ
คือผมไอไอไอด้วยด้วยความที่รอบเนี้ยไอมุมมุมระยะการมองเห็นอะมันแบบ
มันแคบมากใช่ไหม
เออแล้วผมเห็นมุมแบบนิดนึงตอนผมฟีดอยู่อะเออผมผมผมเห็นหูเหลืองๆอะ
เดี๋ยวก่อนคุณคุณเห็นคุณเห็นโอป้าที่ไหนจุดตรงจุดไหน
ไอแถวแถวไอห้องแอดมินนี่แหละ
อ่า
เออ
เมื่อกี้เราก็ไม่เห็นอะไรนะเพราะว่าเราก็อยู่
ใช่มันมาหยุดกันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เออหยุดหยุดด้วยกันสี่คนเลย
แต่ฉันมีข้อมูลสำคัญ
ไม่มันอาจจะเป็นอีกรอบอะไร
เมื่อกี้หนูอยู่ในห้องวงจรปิดในระหว่างก่อนที่ไฟจะดับหนูเห็นจุ๊บแจงเดินผ่านไปและปางเดินตาม
ไอ้ยา
แต่ว่าไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นจุดที่แบบว่าเอ้ยเขามาดูชีพจรแล้วเขาก็
ที่ว่าอะไรนะ
ชิปจัว ชิปจัว
แล้วเขาก็ไปหรือเปล่าอันนี้
ไม่รู้อันอันนี้ผม
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
ไม่แล้วคุณโหวตผมเหรอ
ไม่ใช่ผม skip
อ่ะ skip ให้กัน skip ให้ skip ให้
ผมไม่รู้
แค่คนเดียวหนูรู้สึกว่ามันหลักฐานยังไม่มั่นใจ
ใช่ต้องตายสักแปดคน
ไม่มั่นใจ
แล้วใครโหวต
คนก็
การตายของแจไม่มีประโยชน์สำหรับพี่เลย
ผมอยู่ในอันตรายแล้วแหละตอนนี้
โอเค
เอ้ย
ร้องผม
ไม่ใช่
เขียวเหลืองฟ้าแดงเราท่องอยู่ อันตรายไหมตรงเนี้ย โอป้ามันตามผมอยู่ ความอันตรายอาจจะมีก็ได้ ตอนนี้ไม่รู้ว่าปลอดภัยหรือเปล่าด้วย โอ้โอ้ยหยุดว่ะ ชิบหายละ zbingz อยู่ตรงนี้ โอป้าอยู่แถวนี้ด้วย มี zbingz มีแป้งกับโอป้า ผมต้องยืนยันใครสักคนหนึ่ง <coughs> หยุดว่ะ มันหยุดว่ะ เขียวเหลืองฟ้าแดง โอเค เมื่อกี้มีแป้งกับโอป้านะ อ่าสิบสี่วิ ยังยังยังไม่สมควรยืนรอ แต่ก็รอหน่อยก็ดีนะ เพราะว่า อุ๊ย เชี่ย หยุดกลาง โห โล่งอะ ไอ้แป้งเดินเข้าไป ถ้าแป้งมันฆาตกรจริงมันต้องออกมาฆ่าผมนะเว้ย เพราะว่าผมไม่มีใครเลยตรงเนี้ย คือมันโล่งมากเลย วันนั้นแป้งไม่น่าเป็นว่ะ โอเค รีบูทเรียบร้อย แดงฟ้าเหลือง น้ำตาล โอเคครับ แดงฟ้าเหลืองน้ำตาล ผมไปก่อน เฮ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้เหมือนคดีฆาตกรรมมากอะ อยู่ดีๆพี่ชาโม่ก็เดินเข้ามาข้างหลังตอนที่แป้งกำลังดึงสายไฟอยู่
ทำไมอ่ะ
แล้วก็มีคนกดพอดี
ตายสองเลย
แล้วรู้สึกว่า โอ้โห เหมือนเมื่อกี้ชะตากรรมจะขาด
ผม ไม่ ผมก็กลัวไหมอะ
แล้วกลัวแล้วเดินมาทำไมอะ
ก็ก็มันจะมี quest ที่ต้องไปทางนั้น
อย่างนี้แสดงว่าฆาตกรเหลือสองแม่นบอ
ใช่แล้ว
เพราะว่ามันยังไม่มีคนถูกออกไป
แม่น
ต้อง
เลย
มัน double kill เนี่ย
มีการโหวตเกิด ขึ้น
มัน double kill ก็ป้าโหวตใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ปโอ๊ปป้าโอ๊ปป้าใครอ่ะ
ผมก็ยังสงสัยพี่ชาโมอยู่ดี
ผมน่าจะยืนยันให้แป้งได้เพราะว่าตอนที่แป้งเข้าไปในห้อง
มั่ว
ใช่
community อ่ะผมยืนอยู่หน้าห้องซึ่งผมอ่ะ
แต่ผมสงสัยคนหนึ่งอ่ะ
ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ถ้าแป้งจะฆ่าผมแป้งน่าจะออกมาฆ่า
ผมสงสัยคนหนึ่ง
ถูกต้องคุณนี่สมองหลักแหล
ใครครับ
แล้วก็
มมาก
ผมสงสัยคนหนึ่ง
เจไม่น่าใช่โอปป้าผม ผมกึ่งกึ่งว่าแต่ก็อาจอาจจะไม่ใช่นะ ถ้ามันถ้า
ฟังเจฟังเจก่อน
ให้เขาสงสัยคนสักคนก่อน
อ่ะเจว่าไง
ผม ผมลืมละ
อ้าว
เอา
อะไรวะ
ผมผมสงสัยคนหนึ่งก็คือ ไอ้จังหวะที่ผมดูชีพจรอ่ะ แล้วเวลาถูกหยุด แล้วจังหวะนั้นอ่ะ ไอ้คอมคอม communication อ่ะ ไอ้มันมันถูกตัดอ่ะ แล้วแล้วมันดูสัญสัญสัญญาณชีพจรไม่ได้
อ่า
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 แล้วพี่ไม้เมื่อกี้ศพอยู่ข้างบนใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ศพอยู่ข้างบน
เดี๋ยวนะอันนี้ไม้เจอศพป๊อปใช่ปะ
อ่าเดินเดินไปกับเจแล้วเจอเจอป๊อปกลางทาง
โอ้แล้วอี
ไงต่อครับ
ตะกิดไปด้วย
แล้วผม
ผมกำลังลุ้นเกี่ยวกับข้อมูลของคุณอยู่
แล้วผมเห็นปางอ่ะแบบเหมือนเหมือนเหมือนมาจาก ไอ้ท่อข้างล่างอ่ะ วิ่งขึ้นมา
เจคิดเหมือนพี่เลยพี่สงสัยมันตั้งแต่
หนูไม่ได้มาจากท่อข้างล่างพี่หนูมาจากห้องฟูฟู
ห้องฟูฟู
นี่ไงเสียงมันเสียงมันอ่อนอ่อนแรงมาก
ผมคิดว่าดำกับฟ้าว่ะผมโหวตฟ้าก่อน
โอเคครับ
อะไรวะผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ฉันรู้สึกว่า ปางอะตอนนั้นเดินตามหลังจุ๊บแจงและจุ๊บแจงก็ตายมันมีมูล
หนูไม่ได้ทำ
มันมีมูล
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
หนูไม่ได้ท
ไม่เป็นไรมันเดี๋ยวเดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ถ้าฆาตกรฆ่าทีละคนก็เดี๋ยวรู้
ต่อไปสีดำใช่ไหมสีดำ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ดำสีดำ
สีดำสีดำ
เฮ้ย quest ยังไม่เสร็จนี่หว่า เฮ้ยมันแยกค่าแล้วล่ะแต่ว่า น่าติด cooldown อยู่ น่าจะไม่สามารถ อ่าโดยเร็วได้ ผมไปฝั่งนู้นนะ มีสีดำ เอ้ยโอเค ทีนี้ผมเหลือ quest สแกนอีก กับสายไฟว่ะผมต้อง ทำอะไรสักอย่าง กับการสแกน สแกนไปก่อน เดี๋ยวไม่เสร็จนะที คอม sabotage อีกแล้วเหรอวะ โอเคเอาหยุดเวลา เฮ้ยผมมีโอกาสโดนเนี่ยเพราะว่าผมอยู่คนเดียว นั่นไงเปิดประตูเข้ามา เปิดประตูเข้ามา ใคร เอาชามอนไปเฉยเลย เฮ้ยใช่ป่าวะใช่ชามอนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เวลา เอา ใช่ป่าวะ อ้าวยังไงยังไงผมเสร็จหมดแล้วนี่หว่ามันจะชี้ไปทำไมวะนะ
What
ฉันเริ่มสงสัย
อะไรครับใครครับ
ยังไงล่ะ
ฉันสงสัยพี่ชาโม
อะไรผมทำอะไร
ฉันสงสัยมากเพราะว่าตอนที่ พี่ไม้ลงไปในห้องฟูฟู โอปาทาชิก็เดินตามไปเจกำลังสแกนอยู่แล้วพอหัน
อ่า
ใช่
มาอีกทีนึงเอ๊ะพี่โมมาได้ไง
เอ้าผมก็เดินปกติ
วิชาหายตัวแล้วเปล่าคุณโกคูสอน
แต่มันหยุดเวลานะ
เฮ้ยผมผม
มาเปล่า
มั่วแล้ว
ผม ผมจะบอกว่าตอนผมตอนตอนผมอยู่ห้องฟูฟูอ่ะมันโคตรสยองขวัญเลยเพราะประตูมันเปิดปิดเองเว้ย
เออจริง
ไม่ก็
มันไม่เห็นใครเลยแต่ว่าประตูเปิดปิดเองแบบอะไรวะ
ผม เดี๋ยวคุณฟังก่อนผมก็โดนหยุดเวลาอยู่กับโอป้า
หรือว่าโอ
เห็นปะ
ปาที่
ไม่ไม่แต่ผมเห็นพี่โม่เขาหยุดจริง
ไอ้ยา
ผมหยุดจะอยู่กับมัน
ๆ แต่ว่าเราสามคนน่ะทำ quest ด้วยกันตลอด
ใช่ถูกต้อง
เชียร์
เลย
ป้า
คนน่าจะเป็นเราน้อยมากเพราะฉะนั้น ผมว่าพี่โม่แหละตั้งแต่ตาแรกแล้วเขาพยายาม
อะไรวะ
รอบนี้ผมเชื่อพี่แป้งอะ
ไม่ได้โบ้ย
มันแปลกๆเอางี้ ถ้าสมมติ
แป้งเป็นแล้วอยู่ดีๆมาโบ้ย
ทัชชี่ละกันอะ
เออ
เนี่ยคุณคุณเล่นอย่างเงี้ยเนี่ยคุณกำลังเข้าเข้าทางฆาตกรเบาอ่ะ
ไม่ไม่
พี่โม่เขามาหาว่าผมตัวกระตุก
ถ้าสมมติว่าพี่โมออกไปแล้วอ่ะ
ไม่ก็ ผมบอกว่าผมเห็นแต่ผมไม่ได้แน่ใจไง
คุณมาโวยผมตัวกระตุก
อะไรวะเนี่ย
บอกว่าพี่กระตูผมหูกระตุกเหรอ
มันแปลกๆเพราะว่าถ้าทัชชี่จะฆ่าทัชชี่น่าจะฆ่าไปแบบ คือมันฆ่าแบบไม่คิดแน่ๆอะทัชชี่
จบ
ไอ้ปางไอ้แล้วมันฆ่าแจงไอ้ปางมันฆ่าแจง
ไม่คือไม่แล้ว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 จะชนะยังไงอะฆาตกรเป็นปาก
เออ ปางมัน first blood แจงเลยว่ะ
แล้วมัน
ไอ้ปางถ้าถ้าแจงตายแรกๆคือโบยปางเลยปางฆ่าแจงแน่
ไม่แล้วแล้วแล้วไอไอช็อตสุดท้ายเมื่อกี้คือเห็นผมกระตุกจริงๆเหรอ
ไม่นะผมเห็นที่ผมเป็นวิญญาณผมเห็นทาโม่ยืนอยู่เฉย
ใช่เพราะผมอยู่เฉยๆแล้วผมค่อยกด
ไม่เห็น
จะแบบ
เนี่ยมันมั่วถูกอีกแล้วมันมั่ว
ดูว่าดูว่าดู
ประตูเปิดปิดเองคือแบบสยองมากเมื่อกี้ กลัวกลัวตาย
รอบนั้น รอบนั้นคือแบบผมเนียนมากเลยว่าผมหยุดก่อนแล้วผมค่อยกดหยุดเวลา ก็หยุดหยุดเวลาที่แล้วมาบอก
คุณนี่แบบ
เห็นผมตัวกระตุกอะไรวะ
หนูส่งสัญญาณให้พี่โม่พี่โม่ฆ่าเจ๊แป้งฆ่าเจ๊แป้งตอนนี้ต่อไป
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย
คุณน่ะมีส่งสัญญาณ
ไอ้ปางไปยืนไกลๆเลย
พี่โมอยู่ดีๆพุ่งเข้ามาเหมือนจะฆ่าเลยพ่อก็อยู่ใกล้ๆ
ไปเลย